สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง เก้าสิบ Min Channel นะครับผมบอลเต็งบอลเดี่ยววันนี้นะครับผม ก็จะพาไปกันที่คู่ของ ลากาเนสนะครับผมเลกาเนสเจอกับเอสปันยอนนะครับผมศึก เซกุนดาสเปนนะครับผมก็เป็นทางฝั่งของเอสปันยอนนะครับทีมไปเยือนต่อด้วยราคาปอปานะครับนัดล่าสุดที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งของเลกาเนสชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ จากสถิติที่เจอกันมา แปด เกมต่างฝ่ายต่างชนะ สี่ เกมนะครับก็ถือว่ายังกินกันไม่ลงนะครับ เกมล่าสุดของเลกาเนสเนี่ยไปเยือนมาลาก้าก็ชนะมาลาก้าได้ด้วยนะครับสองประตูต่อหนึ่งถ้ามองถึงเกมในบ้านของเขาห้าเกมล่าสุดเนี่ย ชนะไปถึงสี่เกมแพ้เกมเดียวเท่านั้นนะครับก็ตั้งแต่ ฤดูกาลใหม่นะครับผมของเลกาเนสเนี่ยเตะในบ้านไปแล้วเจ็ดเกมเนี่ยแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแพ้ให้กับคิโรนาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับโดยรวมแล้วในบ้านของเขาเนี่ยเก็บสามแต้มได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเลกาเนสนะครับนัดหน้าเลกาเนสจะไปเยือน พอนเฟราดิน่านะครับไปดูทีมเยือนอย่างเอสปันยอนกันบ้างนัดล่าสุดนะครับ เล่นในบ้านตัวเองก็พลาดท่าแพ้ให้กับคิโรนาไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับผมในบ้านของเอสปันยอนเนี่ยก็ยังถือว่าทำได้ดีนะครับแต่มานัดล่าสุดอย่างที่บอกไปเนี่ยแพ้นะครับเกมนอกบ้านของเขานะครับผม ห้าเกมล่าสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยรวมแล้ว นอกบ้านของเอสปันยอนยังไม่คงที่คงวาเท่าไหร่นะครับผมก็ดูแล้วนะครับเอสปันยอนวันนี้ไปเยือนต่อด้วยราคาปอปาเนี่ยมองว่านะครับ ที่ไปต่อก็น่าจะต่อด้วยอันดับนั่นแหละแต่ผลงานถ้าเทียบกับทางเหย้าของเลกาเนสแล้วก็เยือนของเอสปันยอนเนี่ย เหย้าดูดีกว่าด้วยนะครับผม นัดหน้านะครับเอสปันยอนนะครับผมจะต้องต้อนรับการมาเยือนของเรอัลซาราโกซา ไปดูในส่วนของตารางกันนะครับผมเจ้าบ้านอย่างเลกาเนสนะครับเตะไปแล้วสิบสามเกมชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้สี่มีอยู่ยี่สิบห้าแต้ม อยู่อันดับที่ยี่สิบอ่าอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับส่วนเอสปันยอนผู้ไปเยือนนะครับ เตะไปแล้วสิบสามเกมเช่นกันนะครับชนะแปดเสมอสามแพ้สองนะครับมีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้ม นำทางฝั่งของเลกาเนสอยู่สองแต้มนะครับอยู่อันดับหนึ่งของตารางณชั่วโมงนี้ของเอสปันยอนนะครับโดยรวมแล้วนะครับผม สถิติทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเทียบกันทั้งสองทีมเนี่ย ผมมองว่านะครับเอสปันยอนมาเยือนอันดับดีกว่าด้วยแล้วก็มาต่อด้วยเนี่ย ก็ ถือว่าสมเหตุสมผลนะแต่ว่าสำหรับผมอ่ะถ้าจะเลือกเชียร์ผมเชียร์เลกาเนสเจ้าบ้านนะครับผมเพราะว่า ดูดีเอามากๆสำหรับเกมในบ้านของเลกาเนสนะครับเชียร์เจ้าบ้านไปนะครับส่วนสกอร์นะครับผมสูงลูกครึ่งควบสองนะครับยังไงก็ฝากนะครับท่านผู้ชมนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ